เราปิดท้ายกันที่แรงบันดาลใจของคนคนหนึ่งนะครับที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมั่นใจในร่างกายตนเองครับแต่สามารถเปลี่ยนร่างกายสู่การเป็นนักเพาะกายทีมชาติไทยได้ในวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเวลานี้ไปติดตามเรื่องนี้กับคุณณัฐวัฒน์ อิงควิธานครับ
การเข้าฟิตเนสนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการออกกำลังกายบางคนจริงจังมุ่งมั่นถึงขนาดสามารถเปลี่ยนตัวเองจากเด็กอ้วนคนหนึ่งกลายเป็นนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทยครับ แม้วัยเพียง ยี่สิบ ปี แต่นักเพาะกายอย่างบารันคานปาทานศิราสวัสดิ์ก็ฟิตหุ่นจนกล้ามใหญ่สวยงามเหนือคนอื่น จนชนะใจกรรมการคว้าแชมป์ประเทศไทยหรือมิสเตอร์ไทยแลนด์รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีในปีนี้ บารันคานนักเพาะกายทีมชาติไทยเชื้อสายปากีสถานยอมรับว่าตัวเองเคยเป็นเด็กอ้วนมาก่อนครับแต่ก็หาแรงบันดาลใจจากนักแสดงต่างประเทศและมุ่งมั่นเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ชอบจนสามารถสร้างรายได้ในโลกออนไลน์
ตตอนที่อ้วนใช่ไหมครับ รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองครับ รู้สึก เราเราเป็นคนเราชอบดูพวกหนังฝรั่งแล้วเราก็อยากมีหุ่นแบบพวกฝรั่งพวกนั้นครับ ที่เป็นแบบ อย่างอาโนอะไรแบบนี้ครับพอผมประกวดปุ๊บ ช่วงแรกๆผมยังไม่มีโค้ชผมทำเองมาก่อน แล้วผมศึกษาหาความรู้เอง แล้วก็ได้ไปประกวดเองด้วย แล้วทีนี้ผมก็จะเข้าใจเรื่องการ diet อ่าเรื่องการเล่น weight พื้นฐานอยู่แล้วครับ แล้วทำให้ผมสามารถหาลูกค้าจากตรงนี้ได้ทำให้ผมหารายได้จากตรงนี้ได้ด้วย ใช่ ผมก็รับ train อยู่ด้วยครับทำให้เรามีผู้ติดตามขึ้นด้วยครับ เพราะว่าผมเล่น TikTok ไง ใช่ แล้วก็ชอบมาแชร์ไลฟ์สไตล์อะไรแบบนี้ครับ
ขณะที่นายกสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยวางแผนหานักกีฬาสู่ทีมชาติและหวังว่าบารันคานแชมป์เพาะกายเยาวชนประเทศไทยจะเป็นตัวอย่างของนักกีฬารุ่นใหม่ๆ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็หลังจากที่ทางสหพันธ์ได้มีการเพิ่มประเภทการแข่งขันในรุ่นของเยาวชนและยุวชนขึ้นมาเนี่ยสมาคมก็เลยได้มีการหารือกันนะฮะแล้วก็เอานักกีฬาจากรายการล่าสุดคือพยัคฆ์คลาสสิกที่จังหวัดลำปางเนี่ย คัดเฟ้นเอานักกีฬาซึ่งอายุเนี่ยไม่มากนะครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยนะฮะแล้วก็เอานักกีฬาเหล่านี้มาผสมผสานกับ ทีมชาติชุดใหญ่ซึ่งเราคาดว่าในปีนี้นะครับสำหรับรายการชิงแชมป์เอเชียที่เนปาลเนี่ยสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะส่งนักกีฬาเรียกว่าเต็มชุดเลยนะฮะประมาณ สี่สิบ คนเนี่ยนะฮะไปร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
บารันคานปาทานศิราสวัสดิ์จะลงแข่งขันให้ทีมชาติไทยครั้งแรกในศึกเพาะกายชิงแชมป์เอเชียเดือนกันยายนนี้พร้อมฝากถึงเยาวชนที่จะหันมาเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามครับ
ผมก็ต้องทำมันให้เป็นไลฟ์สไตล์ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไม่กดดันตัวเองครับ ไม่ต้องเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่น เรามี genetic แบบไหน รูปร่างแบบไหน เราก็พยายามในในส่วนของตัวเอง เราอย่าไปมองคนที่ เราอย่าไปมองคนที่เขาหุ่นดีมาก่อนเราแล้ว พวกนั้นเขาก็เคยเริ่มมาจากจุดที่ไม่ดีเหมือนกับเราเหมือนกัน เราก็ให้เวลากับมันไปนะครับ แล้วก็ตั้งใจตั้งใจทำมัน แล้วก็ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนครับ
ก็ติดตามผลงานของนักกีฬาเพาะกายและฟิตเนสทีมชาติไทยนะครับเวลาอันใกล้นี้จะไปแข่งขันเพาะกายและฟิตเนสชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศเนปาลวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กันยายนนี้ กองฤทธิ์รัตนโยธินถ่ายภาพณัฐวัฒน์อิงควิธานรายงาน